ดูข้างล่างกันดูข้างล่างหมดก่อน มีคนมามีคนมา
ตู้สีส้มอยู่ชั้นบนครับหน้าห้องน้ำ ตู้สีส้มชั้นบนหน้าห้องน้ำอีกตู้หนึ่งที่สงสัย
ข้างหลังไม่มีเลยครับ
ว่า ไม่มีครับข้างหลัง
โอเคโอเค
สั่งส่งเสียงเลยส่งเสียงส่งเสียงส่งเสียงอย่างเงียบอย่างเงียบ
ไป คือครับผม ไป
ในห้องมันก็มีสองตู้ในห้องแต่งตัวครับมีสองตู้อันนี้ก็ยังไม่ได้เปิด
มีคนมามีคนมา
ลงมาลงมา
มีคนลงมานี่เจ้าที่ตำรวจนะครับเจ้าที่ตำรวจ ถ้ามีคนมาแสดงตัว
หน้าต่างล็อกไหมครับ หน้าต่างล็อกไหม
หน้าต่างมีรอยเปิดหน้าต่างมีรอยเปิด
นะมีรอยเปิดไว้อยู่แล้วครับ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกถ้าไม่ลงมา ตำรวจมีปืนนะครับ
แซมเคลียร์จะเป็นจุดแซม มีสองห้องครับมีสองห้อง
มีคนอยู่ไหมครับมีคนอยู่ไหม มีเจ้าที่ตำรวจนะครับมีเจ้าที่ตำรวจ ถ้ามีออกมาแสดงตัว ห้องน้ำมีไหมไม่มี
เคลียร์ ทีละพื้นที่
เปลี่ยนทีละห้องเลยครับ
เปิด
เข้าได้เลย
ออกมาครับออกมา
แซมข้ามไปแซม
ทำไมออกมา เข้าไปในห้อง
ตู้เสื้อผ้า
ในตู้เพิ่งหรอครับ ตู้สีส้ม
ห้องน้ำดูแล้ว
ในตู้ครับตู้เสื้อผ้า
เข้าไปดูตู้เสื้อผ้าในห้อง อันนั้นดูรวมกันไป
นี่ครับมันเอาปืนในกระเป๋าครับ
ผมกลัวมันจะโดดหน้าต่างเนี่ยนะ ดูเถอะ
แต่มันสูงอยู่นะครับ
มีรอยโดดไหม
ไม่น่า มันสูงครับ
อยู่ในตู้เสื้อผ้า
มันเอาลูกปืนไปด้วยนะครับ
ตู้เสื้อผ้าห้องนี้ไม่มี ตรงนี้เคลียร์
ออกมาออกมาออกมา
เสื้อกรอบมาเสื้อกรอบมาอยู่ด้านหน้า ด้านโน้นก็ได้ เปิดออกมาถ้ามีคนออกมา มีไหมมีไหม
เปิดผลักออกไปเลยผลักออกไปเลยผลักออกไปตู้น่ะ
มีไหม ทางที่มองดูไม่เห็น ดูมุมนี้ มีไหมไม่มี
ออกมาออกม
เดี๋ยวดูในห้อง โอ้ยในห้องไม่มี สงสัยมันจะโดดหน้าต่าง
เอางี้เจ้าของบ้านไปดูที่ปืน
โอ้มันโดดได้อย่าง
ปืนอยู่ไหน
นี้โดดได้
ปืนอยู่ไหนครับปืนอยู่ในกระเป๋าครับแต่ก็หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
หายไปแล้วครับ
โดดแน่
ผมว่ามันโดดลงได้มันโดดลงตรงนี้
เอาปืนไปแล้ว
แต่ว่ามันไม่มีเสียงตึงตึงตังเลยครับ
ฮะไม่มีเสียงใช่ไหมครับ
ไม่มีเสียงครับ
แต่ตอนเข้ามาได้ยินเสียงป่ะ
ไม่คือแฟนผมมาอาบน้ำอยู่ แล้วพอดีมีผู้ชายไปชะโงกดูแกแกเลยร้องกรี๊ดขึ้นมาผมก็วิ่งขึ้นมา
นี่ขึ้นมา
ครับขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นใคร
แล้วไม่เห็นใคร
ดูปืนก่อนปืนหาย
ปืนเราอยู่ที่ห้องไหน
ห้องนอนครับ
ห้องนู้นใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
ตอนนี้ในบ้านบ่เห็นน่ะ ต้อง
ในบ้านนี้มีกล้องแล้วใช่ไหมพี่
ในบ้านไม่มีกล้องครับมีแต่ข้างนอก
เขาต้องว่าไปข้างนอกมันหนีไปไกลที่นั่งผ่านในบ้านบ่เห็น
ครับ
ออกอย่างที่ข้างหลังไปเบิ่งหลัง
เนี่ยครับปืนอยู่ในห้องนี้
ต้องซ่อนตัวอยู่ในองค์นึงต้องเบิ่งให้ดี
เสบียงไปกินด้วยนะ
จะกดโค้งได้จะมีลายนิ้วมือ ครับ ไอ้นี่เป็นเรื่องเบื้องต้นของสถานที่เกิดเหตุครับ อ๋อประตูเปิด
เงินอันนี้ใช่ไหม
เออนี่แหละมันมาวางมันมีเวลามาวางได้ยังไงนี่
มันวางไว้
หลายรอบ
เอาแหวน
เนี่ยเส้นนี้กล้องวงจรปิด
หุ่นมันน่ะซ้ำในมันบ่ถึงได้แต่ว่าหุ่น
แต่ตอนนั้นนั่งอาบน้ำอยู่แม่นบ่
มันสูงครับมันถึงพอดีเลย
ที่นี่แต่ว่าพ่อหน้าเห็นหน้าชัด
เห็นพอหนูหันขึ้นมาก็เห็นหน้าเลย
กระเป๋าอยู่ตรงไหน
อยู่ในห้องนอน
กระเป๋า
กระเป๋า
กระเป๋าเงินน่ะ
อยู่ห้องนอน
สองใบที่วางไว้อยู่
มันสิเห็นหรือบ่เห็นบ่ทัก
ก็คือว่างอยู่หม่องนี้แม่นบ่ ว่างอยู่นี่เลย
ใช่ค่ะ
กระเป๋าปืนนะว่างอยู่บนเตียงครับ แต่ว่าปกติแล้วกระเป๋าปืนมันอยู่พุ้นปืนผมจะอยู่ในข้างที่นอน สงสัยเพราะว่าใต้ห้องมันกรีดตลอด มันเคยกรีดตลอด ผมก็เลยบ่สงสารอย่างมันนี่สภาพเลยมันละห้องนักเข้า ผมเลยย้านเนี่ยผมเลยแลกขึ้นมาแลกขึ้นมาครับผมมีใครสวนลงไปครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไรระยะทางไกลอยู่
อืม
หลักฐานอะไรทุกอย่าง เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปไล่กล้อง
บนบ้านด้วยกับมันด้วย
อืม
มั่นใจเลย
มันไม่งั้นมันคงไม่ปีนห้องน้ำเข้าไปดู
ตอนที่เราร้องเวลาประมาณ
10:40
ที่เราอาบน้ำนี่นานไหมคะ
เข้าไปยังไม่บ่ฮอด5 นาทีจ้ะพี่เข้าไปปิดประตูเปิดฝักบัวใส่ตัวเองแล้วก็เหลียวขึ้นมาเห็นเลย
อืม อ่า
คือจอบแหละจอบให้เขา
มันเห็นหน้าเฮาบ่ตอน
มันเห็นละมันเจอหน้ากันเลย
คือมองเห็นหน้าเลย
ที่นี่ก็กรีดเลยแมันบ่
ใช่ มันจะมาบอกว่าเฮา
ห้องกรีด
กล่าวหาอะไรแบบ
อืม
เราเห็นเนาะ
งงมาก
เพราะว่ามันขนของลงไปไว้ข้างล่างหมดแล้วเนาะ
ครับ
อืม มัน
แล้วไปเจอตัวจริงอยู่บ้านอาบน้ำทาแป้ง
เดี๋ยวก่อน
หน้าขาวเลย
อืมเสียงนี่นานไหมขึ้นไปเนี่ยได้ยินเสียงกรี๊ดครั้งแรกเนี่ย
กรีดครั้งแรกขึ้นไปนี่ประมาณ3 นาทีครับเพราะแกกรีดประจำอยู่แล้วเจอตัวนี้นั่นแกก็กรีดแต่นี้แกกรีดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
กรีดอีกก็เลยตกใจเอาลูกเป็นอะไรหรือเปล่าก็เลยวิ่งวิ่งขึ้นไปดูเพราะ
แต่ไม่มีใครสวนลงมา
ไม่มีครับวิ่งขึ้นไปแต่ว่า ประตูหลังบ้านก็เปิดไว้ผมก็วิ่งเข้าประตูข้างบ้าน
ค่ะ
ครับผม
ปกติหลังบ้านก็เปิดไว้
ก็เปิดไว้ตลอดเพราะว่าต้องซักผ้าซักผ้าต้องเปิดหลังบ้านครับผม
เจอคนร้ายไปเจอที่บ้านเขานี่ก็คือใช่เลยใช่ไหมคะ
มันก็ไม่ได้มองหน้าหนูทีแรก
อ่า
ใช่มันหน้ามันมี
เขาหลบหน้า
อืม
แต่พอเราเจอเขานี่ก็ ในณตอนนั้นก็คือใช่เลยใช่ไหม
ใช่
เราก็จำได้แล้วว่าเพราะว่ามันมีแต่ละมองมันไม่ได้มืดเนาะมันมีแต่ไฟ
ก็ยังว่าก็กลัวอยู่ว่าถ้าเห็นอีกนะคือ
จำได้
จำได้แน่นอน
คำสั่งเจ้าพนักงานนะต้น
อ่ะ อ้าวพี่ไม่ให้ผมดูนี่พี่บริสุทธิ์ใจหรือเปล่านี่
พี่ให้ดูทั้งหมดแล้วนะต้น
อ้าวพี่ผมขอดูใบนั้นนะพี่ที่บัตรอะไรที่พี่อ่านพี่จะให้ผมรับทราบข้อหาอะไร
ฮะ พี่
อ้าวพี่จะมา
ต้นยังไม่มีข้อกล่าวหาอะไรเลย
อ้าวแล้วพี่จะไปค้นบ้านผมทำไมอะครับ
คือ ตอนเนี้ยต้น
เออผม
เบื้องต้นนะเดี๋ยวพี่จะบอกต้นนะ โอเคนะน้อง
ปวส
อ่า
กายาครับ
แล้ว
เจ้าไม่ฟิตอย่างเอ้ยคนมาคนบ้านผมเจ้าต้องขอหมายสารก่อนเด้
ฮะ
เจ้าจะมาขอคนสู้ลูกสู้ไล่พอได้เด้
ไม่ได้มา
แต่ผมถ่ายรูปไว้ในปวสเนี่ย
ต้นไม่ได้เสพใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่ได้เสพครับ
แต่คนเนี้ยต้นพี่พูดกับต้นดีๆนะ เอาความจริงนะ
ความจริงครับ
เอาความจริงนะ
ครับ
ต้นฉี่ให้พี่ดู
อ้าวเรื่องอะไรผมไม่ฉี่ทำไมอ่ะ
ไม่ฉี่ไม่เป็นไรบันทึกเสียงไว้ทั้งหมดเลย
ครับ เออผมไม่ยอมผมจะไม่ฉี่อ่ะ
โอเคนะ ใครเป็นเจ้าบ้าน
ผมเนี่ยเจ้าบ้าน
พ่อแม่เราอยู่ไหม
อยู่
พ่อแม่
แม่ผมอยู่นี่แต่แม่ผมไม่ใช่เจ้าบ้านพ่อผมเป็นเจ้าบ้าน
ไม่ พ่ออยู่
พ่ออยู่อุดร
ดอนแม่อยู่ไหม
แม่อยู่
ยานี่ลูก
มันจะบาปขนาด
ยาไปลูกออกไปไปค่ะ
ออกไปแม่
ยาต้น
ยา
ออกไป แม่ บอกมันออกไปแม่ออกไป
อย่าลูกอย่า อย่านะลูกอย่ามาขามาตีกันนะขนาดมันบายา
ออกไปแม่ออกไปแม่
โอ๊ย
แม่อย่าไปคุยกับมัน
ไปแม่จะออกไปคุย
บ่ต้องออกไปคุยแม่บ่ต้องออกไป
เอาไปคุยกับผม
แม่อย่าออกไปแม่ไม่
เอามาคุยกับผม
มาฆ่าตัวเอง
แม่เจ้าจะออกไปให้หยังไปให้หยัง
เรามีหมายค้นแล้วจะยังไงก็ขัดไม่ได้ครับ
ก็คือไม่สามารถ ขัดขืนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าขัดขืนก็คือมีความผิดใช่ไหมคะ
มีความผิดครับที่การคือตอนแรกเรา จะออกหมายเรียกก่อนถ้ารวบรวมพยานหลักฐานเสร็จนะ น่าเชื่อว่าผู้ต้องหานี่จริง จากคำในการประจักษ์พยานคือคนเห็นใบหน้า ของผู้ต้องหา คือประจักษ์พยานแล้วเขาว่าชี้ชัดว่าคนนี้ใช่ ก็ต้องสอบคำให้การเขาให้ชัดเจนแล้วก็ ตอนแรกออกหมายเรียกก่อนถ้าไม่มาหมายจับแค่นั้นครับ